คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาทางด้านการเงิน น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผม เจ็ดจะย่อง คนนี้คนดีและคนเดิมกันนั่นเองนะครับ มาอยู่กับผมในช่วงเวลา Jackpot Time กันอีกแล้วนะ ในช่วงเช้าๆเกือบจะสายแล้วนะครับผม มาผมเป็นคนแจ้งเข้ามาเองนะรอบนี้ เดี๋ยวมาดูกันหน่อยครับ กลุ่มตอนนี้มี 514 คนแล้วนะทุกคน ก็คือจัดกิจกรรมกันไปแล้วนะ ฉลอง500 คน มาเดี๋ยวไปดูก่อน ก็นี่นะครับ คือผมแจ้งมา 8:30 ถึง 9:20 นะ ก็มีตลาดน้ำนะซามูไรบิกินี่ แล้วก็ผู้จิ๋วนั่นเองนะครับ แล้วก็มีค่ายโจ๊กเกอร์ก็มี 3 เกมนี้นะ มาเดี๋ยวมาดูกลุ่มคร่าวๆกันครับ นี่นะ ตีหนึ่งก็ยังไม่หยุดเล่น เอาดูนะครับ กลุ่มก็ประมาณนี้นะ ก็มีการแจ้ง Jackpot Time แล้วก็รีวิวการเล่นเกมนะครับ พูดคุยแล้วก็เทคนิคการเล่นเกมนะครับผม สำหรับเมื่อวานผมพักดวงไปแล้ว1วัน เดี๋ยววันนี้มาลองพูดจิ๋วกันหน่อยดีกว่าว่า ดวงมันจะปังไหม <laughs> มันจะพุ่งหรือเปล่าดวงวันนี้ป่ะ มาดู พกทุนมา106 บาทนะครับ เบ็ด8เหมือนเดิม
Okay.
ยังไงเพื่อน เฮ้ย โอ้โหเงียบกิ๊บ โอ้ย ไอ้เหี้ย ไม่จริง โอ้โห พักดวงมา1วันแล้วก็วันนี้เปิดดวงแรกของวันด้วยนะ โอ้โห 28 บาท ไอ้เหี้ย โอ้ย กูเหลือ12 บาท เคมา เคคิว อุ้ย ยังได้ คิวมา อู้ อะไรโอ้ย เค แก้วเบียร์ อุ้ย ยังได้อยู่ อุ้ย ได้ปัง ขนมปัง ยังไงเพื่อน โอ้โห56 เอา ถือว่าต่อชีวิตนะ อุ้ย 100เฮีย เอาดิ 4 บาท 4 บาทก็เอา โอ้โห รอดตาย 169 บาท โอ้ คิดว่าไม่รอดแล้วนะ ยังไงเพื่อน JK โอ้โห ยังไง ไอ้ยะ แก้วเบียร์แก้วเบียร์อุ้ยอุ้ยยังได้เค แก้วเบียร์มา อุ้ยสวยครับเอาดิ A ช่องแรก A ไหมโอ้ยยังได้10เกือกม้า ไอ้เหี้ยดูมันทำ โอ้โหอะไรวะน่ะ เอา โอ้โห เสียดายอะ ถ้าเป็นเกือกม้านี่ ยังได้คอมโบอยู่นะครับ ยังไงเพื่อน10 <laughs> ซอแวว ดูดิ เหลือไม่ถึง100อีกแล้วอะ10ลงมาสวยอุ้ยได้เกือกม้าไอสัตว์ มาดิยังไง ปึ๊บเขาให้ เปลี่ยนเป็นไร นมปังนมปัง เอา เกือกม้าได้โอ้ย AQ เกือกม้า118ยังไงดอกโอ้ไอสัตว์144เว้ยเสียง2ทำไมเนี่ย <laughs> โอ้289โอ้โห โอ้ดูทรงแล้วไปจะไปเบ็ด12ลองเพิ่มเบ็ดไปนะครับ โอ้เงียบกริบกว่าเดิม เคไหม เอ้ยยังไงเพื่อน <laughs> ปังเปล่าอุ้ย ยังได้คิว อะไรโอ้เกือบไม้เอมา โอ้ย แต่ scatter ยังไม่ตกเลยนะ10 คิว10 <laughs> โอ้โห โอ้โห scatter 3ตัว ยังไง เจ อู้ยังได้เกือกมายังไงเพื่อนมา ปังเจเค ยังได้ปัง แก้วเบียร์เค อุ้ยสวยครับ ให้มันคอมโบอย่างนี้ scatter อุ้ยตึกตัก อ่ะ Q10 Q10 อ่ะไม่ใช่อ่ะ อุ้ย โอ้โห มันจะตึกตักทำเพื่อ โอ้ย scatter ยังไง โดนหลอกสองรอบซ้อน นะ อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนี้หลอกเก่ง พัฒนาฝีมือนะ น้องภูติจิ๋ว ยังไง อู้ เอา มันไม่โบ๊ะบ้าอีกแล้วนะทุกคนมันโบ๊ะเดียวนะครับ อะไรของมันเนี่ย เหมือนโดนเลี้ยงไข่นะตอนนี้ <sighs> ยังไง โอ้ ยังไงเพื่อนขอดีดิโอ้โหคิว กระจอยร่อยยังไงต่ออุ้ย10เกือก มาดิ ไปด้วย87เอมาช่องแรกโอ้โห116ก็ถือว่าต่อชีวิตนะ <laughs> มันโดนยื้อว่ะ ยังไงเพื่อน โอ้ ดูมันทำ ยังไงต่ออุ้ยดูดี คิว10ยังได้ได้ทั้งคิวทั้ง10มาเอเกือกมา เกือกมาเจ <laughs> เจเกือกมาไอ้สัตว์ไป อะไรวะ จุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บอุ้ยจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บมาก ยังไง เฮ้ยอ่ะ วู เค จัดเบ็ดยี่สักหน่อยนะ กระตุ้น สัก2 3 4 ที <laughs> ตกลงกี่ทีไม่รู้ ดูทรงก่อน เอ้ย ทีดิ คิว เคเคโอ้ ไม่รอดว่ะกลับมาเหมือนเดิม <laughs> เป็น12เหมือนเดิม โอ้ กูขอร้องอะมึงจะหมดมึงก็หมดไปเลย เฮ้ยมึงมาฉุดรั้งกูไว้ทำไมเนี่ย ไป โอ้ อ้าว J K สวยครับ K J K <laughs> ไม่รู้จะลุ้นอะไรแล้วนะทุกคน scatter ก็ไม่เข้า โดนหลอกอีก เอ้ยดูมันทำดิ อะไรวะเนี่ย โอ้โห คือให้ถ้าจะหมดก็หมดไปซะ มา Q A อุ้ยยังได้ A เกือกม้า Q อุ้ย10มาดิ J เอ้ย โอ้โห วายไม่ได้กิน <laughs> วายไม่แตก ไอ้เหี้ย โอ้ โอ้โห กูสาเลือกเป็นเกมแรกของวันนะ นางพูดจิ๋ว โอ้ ไอ้สัส ยังไง ยังไงเพื่อน โอ้ยังไง โอ้ไอ้สัส เอ้า กูจะลืม เหี้ยตังหมดจริง คือถ้ามันหมดตั้งแต่แรกนะ ก็ยังไม่โกรธเท่าแบบ อันนี้เล่นเป็น10 นาทีอะ ดูดิ ดูมันทำ โอ้โห อยากจะร้องเพลง นี่หรือคือการตอบแทน นี่ เป็นไง เสียงเพราะไปอีก อ่ะ อารมณ์เสีย เซ็ง ก็ไม่เป็นไรนะครับ ถือว่า อาจจะมาแก้มือใหม่นะ ก็นี่นะครับนะ ผมก็อยากจะบอกว่า บางที Jackpot Time มันก็ไม่ได้100%นะ ผมจะเน้นพูดคุยนะ ตาม บางทีผมเองก็เป็นคนตามในกลุ่มบ้างนะครับ ถ้าแบบเขาแตกกันเยอะๆนะ ในการพูดคุยเทคนิคการเล่นอย่างนี้นะครับผม อ่ะก่อนจะไปผมฝากกลุ่มไว้หน่อยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่อยากเข้าร่วมกลุ่มนะ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับผม เป็นคอมเมนต์แรกที่ผมปักหมุดนะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดซับให้ด้วยนะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ พู ไอเวน